ข่าวนี้ฮือฮาทั้งโซเชียลมีเดียเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นข่าวสารอันปลื้มปิติเมื่อได้รับการเปิดเผยจากมูลนิธิรามาธิบดีนะครับว่ามีคุณลุงคนหนึ่งนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังพร้อมกับครอบครัวนะครับบริจาคเงินนะครับ เก้าร้อยล้านบาทให้กับมูลนิธิรามาธิบดีคุณผู้ชมครับและประวัติที่มาที่ไปของคุณลุงท่านนี้พร้อมกับครอบครัวก็เป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับคือนอกเหนือจากจะถูกระบุว่าเป็นผู้ก่อตั้ง พัดลมยี่ห้อดังนะฮะในอดีตเนี่ยโหชื่อเสียงโด่งดังมากก็คือฮาตารินะครับแล้วประวัติโดยย่อของคุณลุงผมคิดว่า น่ารับชมน่ารับฟังเป็นแบบอย่างเป็นอย่างมากนะครับเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากมูลนิธิรามาธิบดีนะครับ บอกว่าคุณจุน วรรณวิทย์ ซึ่งเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัท ฮาตาริอิเล็กทริกจำกัดนะครับคุณลุงจุนนะ สั่งจ่ายเช็ค ให้กับมูลนิธิรามาธิบดีเก้าร้อยล้านบาทนะครับลงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาจนทำให้ เป็นข่าวปลื้มปิติมีผู้คนแชร์แล้วก็ชื่นชมเป็นอย่างมากนะครับโดยข้อความระบุว่าขอขอบคุณบริษัทฮาตาริจำกัดคุณจุนและคุณสุนทรี พร้อมกับครอบครัวกว่าเก้าร้อยล้านบาทนะครับโดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธราคณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยนะครับ พร้อมกับ คุณหมอเป็นตัวแทนรับมอบนะ ทั้งนี้เงินสมทบทุนโครงการดังกล่าวเนี่ยนะครับจะถูกแบ่งแยกออกไปเป็นการ ปรับปรุงอาคารโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีหนึ่งร้อยหกสิบล้านนะครับสมทบทุนโครงการศูนย์การแพทย์รามาธิบดีศรีอยุธยาอีกกว่าสามร้อยล้านโอ้โหคุณผู้ชมครับ สมทบทุนโครงการก่อสร้าง อาคารของโรงพยาบาล ย่านนวัตกรรม ย่านนวัตกรรมโยธีอีกสี่ร้อยสี่สิบล้านบาท โอ้โหนะ มหาศาลเลยครับ แล้วคนที่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจขนาดนี้เนี่ยนะครับ เสียสละเงินขนาดนี้ต้องบอกว่าหัวจิตหัวใจนั้นยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก ทีนี้เป็นใครล่ะคุณลุงจุนนะฮะคุณลุงจุนหรือบางคนเรียกว่าอากงจุน ผู้ก่อตั้งฮาตาริปัจจุบันอายุแปดสิบหกปีนะฮะ วัยเด็กชีวิตยากจนต้องดิ้นรนสู้ชีวิตจบแค่ป สอง เริ่มทำงานตอนอายุสิบเจ็ดไปขับแท็กซี่แล้วก็เป็นลูกจ้างร้านทองเป็นช่างทำโมของเล่น อะไรพัดลมเป็นผู้มีพรสวรรค์ด้านงานช่างครับ มีความสามารถก่อนจะตัดสินใจทำพัดลมทั้งตัวในปีสองแปด โดยเริ่มต้นในแบรนด์ที่มีชื่อว่าเคและโทรี่ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะฮะหรือโทริตามลำดับต่อมาห้าสิบสองครับอายุห้าสิบสอง จึงทำพัดลมฮาตาริครับ ขายเป็นครั้งแรกจนกลายเป็นธุรกิจที่แข็งแกร่ง ขายทั้งในประเทศและก็ส่งออกทำยอดขายได้ปีละหลายพันล้าน มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับพัดลมทุกประเภท รวมทั้งเครื่องฟอกอากาศ และเครื่องซักผ้าขนาดเล็กออกสู่ตลาด แม้ว่าในบางช่วงจะประสบวิกฤตทางด้านการเงินเป็นอย่างมาก แต่ก็สามารถบริหารจัดการ จนผ่านพ้นมรสุมมาได้ อุปนิสัยส่วนตัวของอากงจุนเป็นคนมุ่งมั่นนะครับ สมถะประหยัดเรียบง่าย แม้จะมีฐานะร่ำรวย มักทำบุญบริจาคเงินตอบแทนสังคมอย่างต่อเนื่อง อย่างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มีมติเอกฉันท์ให้คุณจุนได้รับพระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาบริหารธุรกิจเพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป สุดยอดเลยครับ สุดยอดตัวอย่างของมนุษย์ สุดยอดตัวอย่างของ ผู้คนที่มีความมุมานะ มีความเฉลียวฉลาดในด้านที่ตนเองชื่นชอบ และถูกระบุว่าเป็นพรสวรรค์ และที่สำคัญเมื่อประสบความสำเร็จนั้นแล้ว ได้นำเอาผลกำไรกลับคืนสู่ประเทศชาติ แล้วก็สังคมนะฮะ แล้วก็สังคม และที่สำคัญต่อให้ร่ำรวยแล้ว ก็ไม่ลืมตัวครับ ยังใช้ชีวิตสมถะ จนกระทั่งอายุในปัจจุบันคุณผู้ชมครับ แปดสิบหก ปี เป็นยังไงครับ เรื่องราวดีๆที่เอามาฝากกันครับ คุณผู้ชมครับ สิงห์อาสาร่วมมือกับเครือข่าย สิบ สถาบันจากภาคกลางนะครับ ระดมสรรพกำลังเพื่อขจัดผักตบชวาในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เพื่อเปิดทางรับมือน้ำท่วมครับ สิงห์อาสาโดยมูลนิธิพระยาภิรมย์ภักดีและบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัดร่วมกับบริษัทบุญรอดเอเชียเบเวอเรจจำกัด รวมไปถึงบริษัทในเครือและองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นกรมชลประทาน รวมไปถึงมูลนิธิปอเต็กตึงจุดอินบุรี สิงห์บุรี แล้วก็สมาคมอยุธยารวมใจนะครับ จับมือกับเครือข่ายสิงห์อาสาสิบสถาบัน นักศึกษาจากภาคกลางพร้อมด้วยชาวบ้านในพื้นที่ ริมลำน้ำแม่ลาวัดแหลมคางตำบลแม่ลาอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี จัดโครงการสิงห์อาสาสู้น้ำท่วม ร่วมกันกำจัดผักตบชวารวมถึงเก็บขยะที่กีดขวางทางน้ำเพื่อเตรียมรับมือปริมาณน้ำฝนในช่วงฤดูฝนลำน้ำดังกล่าวเป็นลำน้ำที่สำคัญของชาวอินบุรีอำเภอบางระจันและเป็นพื้นที่เกิดน้ำท่วมบ่อยครั้งโดยก่อนที่จะจัดกิจกรรมที่ตำบลหลักชัยอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ คุณรังสฤษดิ์ลักษิตานนท์ผู้ช่วยประธานกรรมการบริหารอาวุโสบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัดระบุนะครับว่าที่ผ่านมาสิงห์อาสาพร้อมด้วยเครือข่ายได้ทำกิจกรรมกำจัดผักตบชวาและขยะซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการกีดขวางทางน้ำผ่านโครงการสิงห์อาสาสู้น้ำท่วมซึ่งครั้งนี้ร่วมมือกับเครือข่ายชาวบ้านช่วยกันจัดเก็บผักตบชวา และผักตบชวาที่จัดเก็บได้ก็จะถูกนำไปแปรรูปให้เกิดประโยชน์สูงสุดและสร้างรายได้ให้กับชุมชนต่อไปนะครับ คุณบุญเลิศนาคบุไรผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทบุญรอดเอเชียเบเวอเรจจำกัดระบุครับว่าในทุกๆปีได้ผนึกกำลังร่วมกับเครือข่ายสิงห์อาสาลงพื้นที่กำจัดผักตบชวาขยะที่กีดขวางทางน้ำป้องกันน้ำท่วมนับเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ตั้งใจช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนชาวสิงห์บุรีตามแนวคิดและวิถีปฏิบัติที่ได้ทำมาอย่างต่อเนื่องเพื่อองค์กรชุมชนสังคมสิ่งแวดล้อมมีความสุขร่วมกันอย่างยั่งยืนกิจกรรมกำจัดผักตบชวาเป็นส่วนหนึ่งของสิงห์อาสาสู้น้ำท่วมนะครับทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อป้องกันและลดสาเหตุที่จะเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ภาคกลาง ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมานะครับได้ร่วมกับ สิงห์อาสาทั้งมหาวิทยาลัยสถาบันอาชีวศึกษามากกว่า ยี่สิบ สถาบันภาครัฐเอกชนประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่จังหวัดทางภาคกลางไม่ว่าจะเป็นนครปฐมอยุธยาสิงห์บุรีปทุมธานีที่มักจะเกิดปัญหาน้ำท่วมอยู่เป็นประจำครับ